Kumusta ka ซึ่งเป็นคำทักทายของชาวฟิลิปปินส์ที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราไปเริ่มกันที่ข่าวสารจากมาเลเซียค่ะ ศาลสูงสุดของมาเลเซียยืนคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่ตัดสินให้นายอันวาอิบราฮิมวัย 67 ปี ผู้นำพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซียมีความผิดในคดีรักร่วมเพศโดยนายอันวาอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีมหาธีร์โมฮัมหมัดเดินทางมารับฟังคำตัดสินของศาลสูงสุดในวันนี้ท่ามกลางกลุ่มผู้สนับสนุนที่มาชุมนุมกันอยู่ด้านหน้าของศาลในเมืองปุตราจายานายอันวาถูกศาลอุทธรณ์พลิกคำตัดสินของศาลชั้นต้นที่ให้เขาพ้นผิดโดยตัดสินจำคุก 5 ปีเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วโทษฐานมีความสัมพันธ์รักร่วมเพศกับคนสนิทเมื่อ 7 ปีก่อนอย่างไรก็ตามนายอันวาปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยระบุว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองเพื่อสกัดพรรคฝ่ายค้านซึ่งกำลังมาแรงและได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 2 ปีก่อน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีนำคณะสื่อมวลชนจากต่างประเทศเข้าศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาภูพานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครและแหล่งท่องเที่ยวผาแต้ม 3,000 โบกเชื่อมโยงสามเหลี่ยมมรกตที่จังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ส่วนแผนงานและการพัฒนาการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีนำคณะสื่อมวลชนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เดินทางศึกษาดูงานตามโครงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ และเป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างเครือข่ายสื่อมวลชนในการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยคณะสื่อมวลชนได้เข้าศึกษาดูงานแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทางเชื่อมโยงภูมิภาคสามเหลี่ยมมรกตที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีได้เยี่ยมชมภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จากนั้นได้เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา 3,000 โบกอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีโดยได้ลงเรือล่องชมทัศนียภาพของผาหินและเกาะแก่งต่างๆในแม่น้ำโขงทั้งในจุดบริเวณผาหินที่ฝรั่งเศสเคยได้ทำสัญลักษณ์ในการวัดระดับน้ำสมัยยุคเจ้าอาณานิคมรวมถึงได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามแปลกประหลาดของหาดทรายระยิบระยับที่สลับกับหินและแอ่งหลุมซึ่งโผล่พ้นน้ำในฤดูแล้งกลางแม่น้ำโขงซึ่งแหล่งท่องเที่ยว 3,000 โบกแห่งนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างการพิจารณาประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติทางธรณีแห่งแรกของไทยในชื่ออุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกสร้างความประทับใจให้แก่สื่อมวลชนต่างประเทศที่เข้าร่วมศึกษาดูงานซึ่งพร้อมที่จะนำความสวยงามที่ได้พบไปเผยแพร่ต่อสายตาประชาชนของแต่ละประเทศต่อไป
ก็ได้รับผลประโยชน์หลาย เป็นต้นแม่น ໄດ້ບົດຮຽນກ່ຽວກັບສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຕ່າງໆ ຫຼືວ່ານຳໃຊ້ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວເພື່ອທີ່ຢູ່ທາງຝັ່ງລາວກໍມີຫຼາຍສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ແຕ່ວ່າກໍຍັງມີຂໍ້ຈຳກັດໃນຫຼາຍດ້ານເລື່ອງພັດທະນາການທ່ອງທ່ຽວນີ້ ການທຶນຮອນ ຫຼືວ່າບຸກຄະລາກອນຫຍັງຕ່າງໆ ແລະຄວາມພ້ອມດ້ານອື່ນໆ ເປັນຕົ້ນຖະໜົນຫົນທາງອື່ນໆ ທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດທີ່ຈະເຂົ້າໄປບໍລິການທ່ອງທ່ຽວຢູ່ລາວ
มีประโยชน์มากสำหรับในนามของพวกผมที่เป็นสื่อมวลชนของกัมพูชาครับที่ได้มาดูงานที่แหล่งท่องเที่ยวที่ผาแต้มและก็ที่สถานที่ท่องเที่ยว3,000โบกครับที่คิดว่าจะได้ประโยชน์แล้วผมคิดว่าจะนำสิ่งที่ดีๆไปทำการประชาสัมพันธ์ที่ประเทศกัมพูชาครับผม แล้วผมคิดว่าจะทำให้กัมพูชานี่จะมีความสัมพันธ์ดีกับประเทศไทยที่จะมีอะไรจะได้ช่วยคิดช่วยทำกันเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจ
นอกจากนี้คณะสื่อมวลชนยังได้เดินทางไปยังจังหวัดสกลนครเพื่อเข้าศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาภูพานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งคณะสื่อมวลชนได้ให้ความสนใจในการชมโครงการต่างๆอาทิการพัฒนาด้านการประมงน้ำจืดการเพาะเลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลานิลปลาดุกปลาหมอปลากดการลดต้นทุนการผลิตจากการทำอาหารปลาไว้ใช้เองรวมถึงการเลี้ยงสามดำมหัศจรรย์แห่งภูพานคือวัวดำทาจิมะหมูดำและไก่ดำและการทำระบบหมุนเวียนน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในโรงเรือนทั้งนี้คณะสื่อมวลชนต่างประเทศยังได้เข้าศึกษาดูงานที่บ้านของเกษตรกรซึ่งน้อมนำเอาแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้จนประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้กว่าปีละ 800,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อปี
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ชี้นำหรือว่าปลุกระดมขวนขวายให้ชาวไร่ชาวนาเฮานี่หันมา นำใช้วิชาการหรือว่าหลักการที่ว่ามีชีวิตที่ดีหรือว่านำใช้หลักวิชาการที่ดีในการเฮ็ดเกษตรหรือว่าเฮ็ดกสิกรรมอยู่ภายในครอบครัวเฮ็ดให้รายได้นี่ดีขึ้นกว่าเก่าจะนำเอาบทเรียนที่ดีนี่เนาะไปหมุนใช้ให้พ่อแม่ประชาชนเฮาได้นำใช้หลักการกสิกรรมให้สูงขึ้นคือกันกับโครงการพระราชดำริที่ได้เผยแผ่ที่ได้ชี้นำประชาชนชาวไทยได้มีอยู่มีกินจนกระทั่งฮอดมื้อนี้เนาะ
ในការអភិវឌ្ឍទី2ដែលខ្ញុំចំណាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងការចិញ្ចឹមសត្វព្រោះការចិញ្ចឹមកង្កែបចិញ្ចឹមត្រីចិញ្ចឹមអីនៅកម្ពុជាយើងក៏មានដែរในការចិញ្ចឹមសត្វគោសត្វប្រើសនៅកម្ពុជាយើងនៅក្រ។
การศึกษาดูงานในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยโดยให้สื่อมวลชนจากต่างประเทศที่เข้าร่วมโครงการได้นำไปประชาสัมพันธ์ถึงความพร้อมในด้านต่างๆของประเทศไทยอีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างสื่อมวลชนร่วมกันเพื่อพัฒนาการนำเสนอและแลกเปลี่ยนข่าวสารระหว่างกันในการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปีนี้อีกด้วย คำภูโพดีถ่ายภาพ ปฏิพัฒน์เข็มทิศ ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน
หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่ามากิตาคายองมูลิที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ